คุณเคยรู้สึกเหมือนว่าชีวิตกำลังพังทลายไปทั้งๆที่คุณคิดว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบไหม เรื่องราวของเจ้าสาวคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับการทรยศครั้งใหญ่จากชายที่เธอรักจะทำให้คุณตกใจ ทุกก้าวของเธอในค่ำคืนที่เปลี่ยนชีวิต จะมีอะไรที่คาดไม่ถึงรออยู่บ้าง อย่าพลาด เชื่อเถอะว่าคุณจะไม่สามารถละสายตาจากมันได้จนกว่าจะถึงตอนสุดท้าย เจ้าสาวได้ยินเรื่องการไทรถสุดช็อกของมหาเศรษฐีอาหรับและกลับไปที่งานแต่ง เสียงเครื่องปรับอากาศพ่นลมเย็น แต่ในอกของเธอกลับร้อนรุ่มเหมือนเปลวไฟ ชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ถูกกำแน่นในมือสั่นเทา หัวใจเธอเต้นระรัว เหมือนจะทะลุออกมาจากอก เธอเพิ่งได้ยินบางสิ่งที่ไม่ควรได้ยิน บางสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเธอ ริมฝีปากของเธอแห้งผาก เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เสียงกระซิบของเพื่อนเจ้าสาวยังดังก้องในหัว เขามีคนอื่น ก่อนวันแต่งงานแค่คืนเดียว ดวงตาของเธอเบิกกว้าง โลกทั้งใบหมุนคว้าง มหาเศรษฐีผู้สมบูรณ์แบบของเธอ ชายผู้ที่เธอเชื่อว่าซื่อสัตย์และรักเธอหมดใจ กลับทรยศเธออย่างเลือดเย็น เธอขยุ้มผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวแน่น ลมหายใจติดขัด เธอมองตัวเองในกระจก ภาพสะท้อนของหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงาน แต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แหวนเพชรในนิ้วมือหนักอึ้ง ความเงียบในห้องแต่งตัวดังจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แต่แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงของเขา เสียงของชายผู้ทรยศ ที่รักงานกำลังจะเริ่มแล้ว เธอหลับตาลง ความคิดของเธอวิ่งวุ่นเหมือนพายุโหมกระหน่ำ เธอจะทำอย่างไรต่อไป เธอลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความรัก ตอนนี้มีแต่ความเย็นชาและความเจ็บปวด เธอสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามกลืนความสั่นไหวลงไป มือของเธอยังจับขอบกระจกแน่น เสียงของเขายังดังอยู่อีกด้านของประตู ที่รักเธอโอเคไหม เธอหลับตาลงอีกครั้ง คำพูดของเพื่อนเจ้าสาวยังดังก้องอยู่ในหัว ภาพจินตนาการที่เขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเมื่อคืนก่อนงานแต่ง มือของเขา ริมฝีปากของเขา ไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว ท้องของเธอบีบแน่นราวกับจะอาเจียน เธอไม่เคยรู้สึกขยะแขยงแบบนี้มาก่อน เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม เปิดประตูเถอะที่รักทุกคนรออยู่ เธอสูดลมหายใจเฮือกสุดท้าย ปล่อยมือจากกระจก ก่อนจะเอื้อมไปเปิดประตู ดวงตาของเขาสบตาเธอทันที รอยยิ้มอบอุ่นยังคงอยู่บนใบหน้าของเขา ราวกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เธอจ้องเขา ความโกรธเดือดพล่านในอกเป็นอะไรหรือเปล่าเขาถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวลปลอมๆเธอเม้มปากแน่นมือของเธอสั่นแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะเธอรู้แล้วว่าจะทำอะไรต่อไปเธอสูดลมหายใจเข้าลึกดวงตาของเธอเย็นชาเธอมองเขาอย่างที่ไม่เคยมองมาก่อนฉันโอเคเธอพูดเสียงของเธอนิ่งจนน่ากลัวเขายิ้มบางๆยื่นมือมาแตะมือเธอเธอปล่อยให้เขาจับแต่มือของเธอเย็นเฉียบไปกันเถอะทุกคนรออยู่เขากระซิบข้างหูเธอพยักหน้าแต่ในใจเต็มไปด้วยคลื่นพายุเธอเดินเคียงข้างเขาจากห้องแต่งตัวออกไปยังทางเดินยาวพรมสีแดงทอดยาวไปถึงเวทีพิธีแต่งงานแขกหลายร้อยคนลุกขึ้นปรบมือเสียงเพลงบรรเลงแผ่วเบาทุกอย่างช่างสมบูรณ์แบบราวกับเทพนิยายแต่เธอรู้แล้วว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตาเขาบีบมือเธอแน่นขึ้นฉันรักเธอนะเสียงของเขาอ่อนโยนแต่ตอนนี้มันเหมือนเสียงของคนแปลกหน้าเธอเงยหน้าขึ้นสบตากับเขาอีกครั้งก่อนจะกระซิบกลับไปด้วยรอยยิ้มบางๆฉันก็รักเธอแต่ในใจของเธอเธอรู้ดีว่านี่จะเป็นคำโกหกครั้งสุดท้ายที่เธอพูดกับเขาเธอเดินเคียงข้างเขาก้าวไปตามพรมแดงอย่างช้าๆทุกสายตาจับจ้องมาที่พวกเขาแขกทุกคนยิ้มแย้มพ่อแม่ของเขานั่งอยู่แถวหน้ามองมาด้วยความภาคภูมิใจแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังบีบรัดอากาศในห้องอบอ้าวขึ้นทันทีเธอได้กลิ่นดอกไม้หอมหวานแต่ตอนนี้มันชวนให้เวียนหัวเธอหันไปมองเขาอีกครั้งเขายิ้มให้เธอแต่เธอเห็นมันแล้วขนลุกเธอคิดถึงผู้หญิงคนนั้นเธอไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เธอรู้ว่าเมื่อคืนเขาอยู่กับเธอเธอคิดถึงมือของเขาที่เคยกุมมือเธอริมฝีปากที่เคยบอกรักเธอแต่กลับไปจูบใครอีกคนเธอเม้มปากแน่นความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาเธอรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเธอจะไม่ยอมเป็นผู้หญิงโง่ๆที่ถูกหลอกอีกต่อไปเมื่อทั้งสองก้าวขึ้นไปยืนตรงแท่นพิธีทุกอย่างเงียบลงบาทหลวงเริ่มกล่าวคำปฏิญาณเธอได้ยินทุกคำพูดชัดเจนแต่เสียงหัวใจของเธอดังยิ่งกว่าเธอหันไปมองเขาเขามองเธอด้วยสายตาคาดหวังเธอรู้ว่าเขาคิดว่าเธอไม่รู้เขาคิดว่าเธอจะยอมทำเป็นไม่รู้แต่เขาคิดผิดเธอสูดลมหายใจเข้าลึกและพูดออกมาดังๆฉันมีบางอย่างจะบอกเสียงของเธอดังก้องไปทั่วโบสถ์ทุกคนหันมามองเธอทันทีใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขายังคงยิ้มจางๆที่รักตอนนี้ไม่ใช่เวลาพูดอะไรแบบนั้นนะเสียงของเขายังคงอ่อนโยนแต่เธอเห็นแววหวาดหวั่นในดวงตาเขาเธอหัวเราะเบาๆและปล่อยมือจากเขา ก่อนจะหันไปมองแขกในงานทั้งหมด ทุกคนค่ะ เธอหยุดนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบปกคลุมห้อง ก่อนจะเอ่ยต่อ ฉันขอโทษแต่งานแต่งนี้ จะไม่มีวันเกิดขึ้นเสียงกระซิบดังขึ้นทั่วทั้งโบสถ์ แขกหลายคนอ้าปากค้าง แม่ของเจ้าบ่าวเบิกตากว้างราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เจ้าบ่าวเองก็ตัวแข็งทื่อ รอยยิ้มที่เคยมั่นใจพลันจางหาย เขาขยับเข้ามาใกล้กระซิบเบาๆ เธอพูดอะไรนะ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เธอหันไปสบตาเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเย็นชา ฉันไม่ได้ล้อเล่น เธอหันไปมองแขกในงานอีกครั้ง ทุกคนยังคงรอฟัง ความเงียบหนาทึบกดดันไปทั่วห้อง เธอสูดลมหายใจเข้าลึก และประกาศออกมาเสียงดังชัดเจน เมื่อคืนนี้ว่าที่สามีของฉันไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงฮือฮาดังก้องขึ้นมาทันที แขกบางคนหันไปมองหน้ากันอย่างตกใจ เจ้าบ่าวหน้าถอดสี เธอพูดอะไร เธอไม่มีหลักฐาน น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นเขาเสียการควบคุม เธอหัวเราะในลำคอ หยิบโทรศัพท์มือถือออกมา จริงเหรอ เพราะฉันคิดว่าหลักฐานอยู่ตรงนี้ เธอกดเล่นเสียงบันทึก เสียงของเขาเองดังออกมาจากลำโพง เสียงหัวเราะของผู้หญิงอีกคน คำพูดที่ไม่มีวันผิดไปจากความจริง ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก พรุ่งนี้ฉันก็แค่แต่งกับเธอไปตามแผน เสียงของเขาเอง ชัดเจน ก้องกังวาน แขกทั้งงานเงียบกริบ ราวกับอากาศในห้องถูกสูบออกไปจนหมด เจ้าบ่าวยกมือขึ้นมาปิดหน้า สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นหวาดกลัว แม่ของเขาอ้าปากพงาบงาบไม่สามารถเอ่ยคำใดได้ พ่อของเขานั่งนิ่งราวกับยังไม่ประมวลผล เธอมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกเย็นเยียบ นี่คือคนที่เธอเคยคิดว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือด้วยกัน แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอรอดพ้นจากหายนะครั้งใหญ่ เธอถอดแหวนออกจากนิ้ว แล้วหย่อนมันลงบนพื้นต่อหน้าเขา เสียงกระทบของแหวนกับพื้นหินดังชัดเจน ขอให้มีความสุขกับการหลอกลวงของนาย เธอหมุนตัวกลับเดินออกไปอย่างมั่นคง เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของความตกใจ เสียงของการตัดสิน แต่เธอไม่ได้สนใจอีกแล้ว เธอเดินผ่านประตูโบสถ์ออกไป สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นที่กระทบผิว โลกภายนอกสดใสกว่าที่เคยเป็น เธอไม่ใช่เจ้าสาวที่ถูกหักหลังอีกต่อไป เธอคือผู้หญิงที่ตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเอง เธอก้าวออกจากโบสถ์ ลมหายใจของเธอเริ่มกลับมาปกติ ทุกอย่างที่เธอเคยรู้สึกเหมือนฝันตอนนี้จางหายไป ความเย็นของอากาศยามเย็นทำให้เธอรู้สึกชัดเจนขึ้น มือของเธอยังคงสั่นแต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความมั่นใจที่ก่อตัวขึ้นในใจ เธอเดินไปข้างหน้า ไม่มีอะไรจะหยุดเธอได้อีกแล้ว เธอรู้ว่าเธอเพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ เสียงรถยนต์ที่ขับผ่านไปมา แสงไฟจากถนนส่องสว่างให้กับเธอในยามค่ำคืน ทุกอย่างรอบตัวเหมือนโลกใหม่ที่เธอไม่เคยรู้จัก ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เธอหยิบมันออกจากกระเป๋า แสดงให้เห็นชื่อของเขาบนหน้าจอ เธอจ้องมองมันนิ่ง แต่ไม่ยอมกดรับ เสียงของเขาผ่านทางข้อความส่งมาทันที อย่าทำอะไรบ้าๆนะ เรายังมีเวลาแก้ตัว เธออ่านข้อความนั้นหลายรอบ และแล้วเธอก็คลิกเข้าไปดูข้อความก่อนหน้านี้ ข้อความที่เขาส่งมาหาเธอก่อนที่งานจะเริ่ม รักเธอมากนะ เธอหัวเราะในลำคอ รัก คำนี้ไม่มีความหมายอะไรสำหรับเธออีกแล้ว เธอปิดโทรศัพท์ลง แล้วเดินต่อไป ไม่หันกลับไปมอง เธอรู้ว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินอยู่ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในที่สุด เธอก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยหัวใจที่เป็นอิสระเธอยังคงเดินไปข้างหน้า ไม่สนใจสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ทุกก้าวที่เธอก้าวไป เหมือนเธอกำลังปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ ในที่สุดเธอก็เดินออกจากบริเวณโบสถ์และพบกับโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ ไม่มีสายตาของผู้คนจับจ้อง ไม่มีการตัดสินจากใคร แสงไฟจากถนนยิ่งทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น เธอหยุดที่มุมถนน หันไปมองข้างหลังครั้งสุดท้าย โบสถ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยคำสัญญา ตอนนี้มันเหมือนกับเพียงฉากหนึ่งในอดีต เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาควบคุมชีวิตเธออีก เสียงของรถยนต์ที่แล่นผ่านไป แสงไฟที่ส่องสะท้อนบนพื้น เหมือนเป็นการต้อนรับความอิสระของเธอ เธอหายใจลึกอีกครั้ง และในที่สุด เธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับบ้าน ถึงแม้จะไม่มีบ้านที่เธอเคยรู้จัก แต่ตอนนี้ เธอเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง เธอยืนอยู่บนมุมถนน แสงไฟจากเสาไฟริมถนนทำให้เธอเห็นตัวเองในกระจกของร้านสะดวกซื้อ ภาพที่สะท้อนกลับมาคือผู้หญิงคนหนึ่งที่แข็งแกร่งขึ้น หลังจากทุกสิ่งที่เธอผ่านมา เธอเห็นแววตาของตัวเองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่แค่การร้องไห้หรือความอ่อนแอ แต่มันคือความมั่นคง เธอยิ้มให้กับตัวเอง แล้วหมุนตัวเดินไปข้างหน้า เธอไม่ต้องการจะคิดถึงอดีตอีกแล้ว ไม่ต้องการให้อะไรที่เคยทำให้เธอเจ็บปวดกลับมาอีก เธอจะสร้างอนาคตที่เธอเลือกเอง เสียงของฝูงชนที่หลังก็เริ่มเงียบลงในความทรงจำ ในขณะที่เธอเดินไป ทุกๆก้าวของเธอทำให้เธอรู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบ เธอหันไปมองแสงที่ส่องจากฟ้า มันเหมือนกับสัญญาณบางอย่าง บอกว่าเธอพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ เธอรู้ว่ามันจะไม่ง่าย แต่มันจะเป็นการเดินทางที่มีค่า เธอยิ้มให้กับความคิดนั้น และก้าวเดินต่อไปในความมืด จนกระทั่งความมืดนั้นกลายเป็นแสงสว่างใหม่ในชีวิตของเธอ เธอเดินไปตามทางเดินยามค่ำคืน ท่ามกลางเมืองที่เงียบสงบ เสียงฝีเท้าของเธอดังแผ่วเบา แต่มันก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกก้าวของเธอเหมือนจะยืนยันให้โลกได้รู้ว่า เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่โดนหักหลัง แต่เธอคือผู้หญิงที่เลือกเดินตามเส้นทางของตัวเอง เธอเดินผ่านร้านค้าที่ปิดแล้ว ผ่านความมืดที่ไม่เคยกลัว และในที่สุดเธอก็ยืนอยู่ตรงหน้าสวนสาธารณะ ลมเย็นพัดผ่านใบหน้า ทำให้เธอรู้สึกสดชื่น ในสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ เธอหยุดพัก นั่งลงบนม้านั่งที่มุมหนึ่ง เธอมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว บางครั้งในชีวิต เราก็ต้องเดินทางคนเดียว เธอคิด และวันนี้เธอได้เรียนรู้แล้วว่า การเดินคนเดียวไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว มันเป็นการค้นพบตัวเองในทางที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เธอยิ้มให้กับความสงบที่เกิดขึ้นในใจ และตัดสินใจที่จะก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน ด้วยหัวใจที่ไม่หวั่นไหว และความหวังที่จะสร้างอนาคตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเธอลุกขึ้นจากม้านั่ง ร่างกายของเธอรู้สึกเบาเหมือนจะลอย เธอรู้สึกเหมือนก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหมดในชีวิตมาแล้ว และตอนนี้มันถึงเวลาที่จะปล่อยวางทุกอย่างที่เคยผูกมัดเธอ เธอเดินไปตามเส้นทางที่ทอดยาวไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน แต่เธอมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เธอรู้ว่าเธอมีพลังในการสร้างชีวิตใหม่ เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เหมือนมันกำลังบอกเธอว่า ไม่มีทางที่เธอจะเดินผิดพลาด เธอเลือกทางของตัวเองแล้ว และทุกก้าวที่เธอเดิน เป็นการเดินไปสู่ความสุขที่เธอสมควรได้รับ ไม่ว่าจะต้องผ่านอุปสรรค หรือความยากลำบากอะไร เธอพร้อมที่จะเผชิญมัน ด้วยความมั่นคงในใจ เธอเดินไปข้างหน้า ในทิศทางที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเธอได้ ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้ดีว่าเธอไม่เคยอยู่คนเดียว เธอมีตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเธอยังคงเดินไปข้างหน้า ความมืดของคืนยังคงปกคลุมทุกสิ่ง แต่เธอกลับรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เหมือนกับว่าทุกย่างก้าวของเธอกำลังเป็นแสงสว่างในโลกที่เคยมืดมน เธอไม่ต้องการให้ใครมาชี้นำชีวิตเธออีกต่อไป เธอเป็นผู้กำหนดทิศทางของตัวเอง เสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้เธอรู้สึกถึงความสงบ ในขณะที่เมืองยังคงเคลื่อนไหวอยู่ เธอรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน การปลดปล่อยตัวเองจากอดีตทำให้เธอรู้สึกเหมือนเกิดใหม่ เธอหยุดเดินชั่วขณะ หันมามองรอบตัว แล้วถอนหายใจยาว มันไม่ง่ายเลยเธอกระซิบกับตัวเอง แต่เธอรู้ดี ว่าแม้เส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอจะไม่หยุดเดิน เธอจะไม่ยอมให้ชีวิตของเธอถูกกำหนดโดยใคร เธอจะสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง เธอยิ้มให้กับตัวเองอีกครั้ง เพราะเธอรู้ว่าเธอได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว การรักตัวเอง และการเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เธอยิ้มให้กับตัวเอง ไม่ใช่เพราะเธอพอใจกับสิ่งที่เธอเป็นในตอนนี้ แต่เพราะเธอรู้ว่าเธอมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง เธอไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อน เหมือนว่าเธอกำลังยืนอยู่ในจุดที่เธอเคยฝันถึง ที่ที่ทุกอย่างอยู่ในมือของเธอ และไม่มีอะไรจะหยุดเธอได้อีกแล้ว เธอหันไปมองท้องฟ้าอีกครั้ง ดาวยังคงกระพริบอยู่ มันเหมือนกับการยืนยันว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียว เธอไม่ได้โดดเดี่ยวในโลกนี้ เธอมีความเชื่อในตัวเอง และเธอจะไม่ยอมให้ใครมาพรากมันไปจากเธออีก เธอเดินต่อไป เสียงฝีเท้าของเธอดังอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคที่อาจจะมาถึง เพราะเธอรู้ว่าเธอสามารถเผชิญมันได้ ชีวิตของเธอไม่ได้กำหนดโดยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่เธอเป็นคนกำหนดมันเอง และทุกย่างก้าวของเธอในวันนี้ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังใจ เธอรู้ดีว่าอนาคตจะต้องสวยงาม เพราะเธอเองจะเป็นผู้สร้างมันเธอยังคงเดินไปข้างหน้า ก้าวที่มั่นคงไม่หยุดนิ่ง แม้จะมีบางครั้งที่คิดถึงสิ่งที่ผ่านมาบ้าง แต่เธอไม่ยอมให้มันทำให้เธอถอยหลัง ทุกก้าวที่เธอก้าวไป เหมือนกับการปล่อยให้ทุกความเจ็บปวด และความเสียใจจากอดีตหายไป เธอไม่ได้หนีจากมัน แต่เธอเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้า เธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไป ถ้าเธอมีความกล้าที่จะเผชิญกับมัน เธอยิ้มให้กับตัวเองในกระจกที่ปรากฏอยู่ข้างหน้า เธอเป็นคนเดียวที่สามารถบอกให้ตัวเองรู้ว่า เธอจะเป็นใครในวันพรุ่งนี้ เธอจะทำให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีที่สุด เธอหยุดตรงมุมถนนอีกครั้ง มองไปที่ความรุ่งเรืองที่อยู่ข้างหน้า มันเหมือนการมองเห็นอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้มองมันจากความกลัวหรือความลังเล เธอพร้อมที่จะจับมือกับมัน และเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เธอรู้ว่าเธอทำได้ เพราะเธอได้ค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเอง เธอไม่ต้องการคำยืนยันจากใครอีกแล้ว เธอเชื่อในตัวเอง และเธอรู้ว่าอนาคตจะสวยงาม เพราะเธอจะเป็นคนกำหนดมันเธอยืนอยู่ตรงมุมถนน ลมหายใจของเธอสดชื่นขึ้นในที่สุด ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเข้าที่เข้าทางในใจเธอ เธอไม่ต้องการย้อนกลับไปดูสิ่งที่เคยทำให้เจ็บปวด เพราะตอนนี้เธอเต็มไปด้วยความเข้มแข็งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอมองไปที่อนาคต เหมือนกับการมองผ่านหน้าต่างที่เปิดกว้าง เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่เธอสามารถคว้าได้ เธอรู้สึกได้ถึงความอิสระที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปยังที่ไหน เธอจะไม่ยอมให้ความกลัวมาครอบงำ เธอยิ้มให้กับตัวเองอีกครั้ง และในครั้งนี้เธอไม่รู้สึกเหมือนกำลังเดินคนเดียว โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส และเธอจะเป็นคนที่ทำให้มันเกิดขึ้น เธอรู้ว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินอยู่นั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในใจของเธอ ความมั่นใจไม่เคยมาก่อน เธอรู้ดีว่าเธอจะไปถึงที่ที่เธอต้องการ และเธอจะไม่มีวันยอมแพ้เธอเริ่มเดินไปอีกครั้ง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ในที่สุดความกลัวและความสงสัยทั้งหมดก็กลายเป็นแค่เงาที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล เหมือนเธอกำลังเดินทางกลับสู่ตัวตนที่แท้จริง ชีวิตของเธอเริ่มมองเห็นแสงสว่างอีกครั้ง แสงจากไฟถนนสะท้อนกับดวงตาของเธอ มันไม่ใช่แค่แสงจากไฟ แต่มันคือแสงที่เกิดจากความเชื่อในตัวเอง เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องการใครมาบอกให้เธอเดินทางนี้ เธอรู้ดีว่าตอนนี้เธอเป็นเจ้าของเส้นทางของตัวเอง เธอหันมามองท้องฟ้าอีกครั้ง ไม่มีเมฆบดบังความสว่างของดวงดาว มันเหมือนกับการบอกเธอว่าเธอพร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เธอสูดลมหายใจเข้าลึก และยิ้มให้กับอนาคตที่กำลังจะมาถึง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรในเส้นทาง เธอก็จะไม่หยุดเดิน เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นคนที่สามารถสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ เธอพร้อมที่จะทำมัน และครั้งนี้ เธอจะทำให้มันดีที่สุด เธอยังคงเดินต่อไป ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เธอหยุดได้ ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง รอบตัวเธอเงียบสงบ แต่ภายในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยพลัง เธอรู้ว่าเธอได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด แต่การเลือกที่จะไม่ยอมให้มันกำหนดอนาคตของเธอ เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอเคยเผชิญนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเติบโต และตอนนี้ เธอได้เติบโตขึ้นอย่างเต็มที่ เสียงลมหายใจของเธอดังก้องในใจ เหมือนกับเสียงของการเริ่มต้นใหม่ เธอมองไปข้างหน้าอีกครั้ง ความมืดค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งความหวัง เธอไม่กลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า เพราะเธอรู้ว่าเส้นทางนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอ และในที่สุด เธอก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะเดินต่อไป ในเส้นทางที่เธอเลือกเอง และครั้งนี้ เธอจะไม่ปล่อยให้ใครหรือสิ่งใดมาหยุดยั้งเธออีกเธอก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล เสียงฝีเท้าของเธอกลายเป็นจังหวะที่มั่นคง และเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ท้องฟ้าข้างบนเริ่มสว่างขึ้นจากรอยแยกของคืน แสงแรกของวันใหม่เริ่มส่องแทรกผ่านหมู่เมฆ เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่เธอรอคอย เธอหยุดตรงปลายทางที่ไม่คุ้นเคย แต่มันก็เป็นจุดที่เธอรู้สึกว่าเธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เธอมองไปข้างหน้า ไม่มีอะไรที่ขวางทางเธออีกแล้ว เธอรู้ดีว่าเส้นทางนี้ไม่ได้ราบรื่น แต่เธอพร้อมที่จะก้าวผ่านมันไปด้วยความเข้มแข็งในตัวเอง เธอยิ้มให้กับตัวเองในกระจกที่สะท้อนขึ้นจากหน้าต่างร้านเล็กๆข้างทาง เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และความภูมิใจในสิ่งที่เธอเป็น เธอรู้ว่าเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการอยู่ในมือของตัวเอง ไม่ต้องการอะไรอีกนอกจากความสุขที่เกิดจากการใช้ชีวิตในแบบของเธอเอง และในที่สุด เธอก็ได้ค้นพบสิ่งที่เธอค้นหามานาน ความรักที่แท้จริง คือการรักตัวเองและการเดินไปข้างหน้า เธอไม่ต้องการจะย้อนกลับไป เพราะเธอรู้ว่าอนาคตที่เธอกำลังสร้างขึ้นเองนั้น จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอเธอยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางแสงอรุณที่เริ่มสาดส่อง รู้สึกถึงความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ที่เริ่มขึ้นใหม่ ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่า การเดินไปข้างหน้าไม่ใช่แค่การหนีจากอดีต แต่มันคือการเลือกสร้างอนาคตที่เธอควรจะเป็น เธอหันไปมองวิวที่เปิดกว้างตรงหน้า โลกนี้เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เธอรู้สึกว่าเธอไม่จำเป็นต้องวิ่งตามอะไรอีกแล้ว เพราะตอนนี้ เธอเป็นผู้กำหนดทิศทางของชีวิตตัวเอง เธอยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดหรือการสูญเสีย ทุกประสบการณ์ได้สร้างเธอให้แข็งแกร่งขึ้น และเธอรู้ว่าเธอมีทุกสิ่งที่ต้องการอยู่ภายในตัวเอง ไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพียงแค่ความรักและความเชื่อในตัวเอง เธอกลับมามองท้องฟ้า เธอพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากแค่ไหน เพราะเธอเชื่อในตัวเอง และรู้ว่าเธอมีพลังที่จะสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริงเธอยืนอยู่ตรงนั้นนานพอสมควร ท่ามกลางแสงแดดที่เริ่มอบอุ่น ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ภายในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่ มันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยมีมาก่อน เหมือนกับการค้นพบตัวเองอีกครั้ง เธอหันไปมองรอบๆ ท้องฟ้าที่สดใส และโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนจะเปิดทางให้เธอเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เธอรู้ดีว่าไม่มีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้ตอนนี้ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังมีทั้งอุปสรรคและความท้าทาย แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน เธอหายใจลึกอีกครั้ง แล้วก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะมีสิ่งใดขวางทาง เธอจะไม่หันหลังกลับ ชีวิตใหม่ที่เธอกำลังสร้างขึ้น มันเริ่มต้นจากวันนี้ และเธอรู้ว่าเธอจะสร้างมันขึ้นมาให้ดีที่สุด ด้วยความเชื่อในตัวเอง และความมั่นใจที่ไม่มีวันสั่นคลอนในที่สุดเธอ ก็ยืนอยู่บนทางที่เธอเลือกเดินเอง ไม่มีเสียงรบกวนจากโลกภายนอก มีแค่เสียงลมหายใจที่เธอรับรู้ได้อย่างชัดเจน เธอมองไปที่เส้นทางข้างหน้า มันไม่เคยชัดเจนอย่างที่คิด แต่เธอรู้ว่าไม่จำเป็นต้องรู้ทุกสิ่ง เพราะเธอเชื่อว่าทุกก้าวที่เธอก้าวไป มันจะนำพาเธอไปยังที่ที่ดีที่สุด และไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคอะไร เธอจะไม่หยุดเดิน เพราะเธอรู้ว่าตัวเองมีพลังที่จะต่อสู้กับทุกความยากลำบาก และในที่สุด เมื่อเธอมองไปที่ท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี เธอก็รู้สึกสงบ เหมือนทุกสิ่งที่เคยเป็นความกังวล ตอนนี้มันถูกปล่อยไปหมดแล้ว ความหวังใหม่กำลังเบ่งบานในใจเธอ เธอไม่ได้เดินเพียงลำพังอีกต่อไป เพราะในแต่ละก้าว เธอพบความแข็งแกร่งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และในที่สุด เธอก็ได้พบกับสิ่งที่สำคัญที่สุด ความสงบภายในตัวเอง เธอยิ้มให้กับตัวเอง รู้ว่าเธอพร้อมที่จะเดินต่อไป สร้างชีวิตที่เธอต้องการด้วยมือของเธอเอง และในเส้นทางที่เธอเลือกเดิน เธอจะทำมันให้ดีที่สุด นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความเป็นไปได้ โลกนี้ยังคงหมุนต่อไป แต่เธอก็รู้ว่าเธอจะก้าวไปในทิศทางที่เธอเลือก เพราะวันนี้ เธอได้เรียนรู้แล้วว่า ชีวิตของเธอคือการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง และเธอก็พร้อมที่จะเดินมันต่อไป